มาดูวิธีการใช้สกิล Cut Behind and Turn กันบ้างนะทุกคนนะดูจังหวะนี้โอ้โห มาดูอีกจังหวะหนึ่งหลอกมาลูกนี้ใส่ขวา มาอีกจังหวะหนึ่งหลอกมาก่อนทุกคนดูลูกนี้ก็ชากเข้าในมาแล้วก็ Cut Behind and Turn โอ้โห แนะนำเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไวให้ speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำอื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างเพจแท้ผู้ติดตามมากกว่า สองหมื่น คนแล้วนะครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up.
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้สกิล Cut Behind and Turn นะทุกคนนะเห็นหลายคนขอเข้ามาเยอะมากนะสกิลนี้นะ ถ้าใครทำไม่เป็นหรือใช้ยังไม่เป็นก็มาดูคลิปนี้แล้วก็จะสามารถเอาไปลงแรงได้เลยนะทุกคนนะก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอสักสองร้อยไลค์นะทุกคนนะก็วันนี้ก็จะมาสอนแบบเข้าใจง่ายๆนะถือว่า ใครที่ดูใหม่ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะทุกคนนะก็ อันดับแรกก็ต้องมีสกิล Cut Behind and Turn นะทุกคนนะมันถึงจะใช้ได้นะอันดับแรกนะถ้าใครยัง ไม่รู้นะไม่ใช้ไม่ได้ทุกตัวนะทุกคนก็ ตัวไหนมีสกิลก็ถึงจะใช้ได้นะถ้าคนเล่นใหม่ไม่รู้นะก็ไปดูได้นะ ว่าตัวนั้นมีหรือเปล่าอย่างเช่นคูโบะของเรามันมีนะทุกคนนะมาผมก็จะมาอธิบายนะว่าควรใช้ยังไงนะก็คือถ้าตัวไหนถนัดเท้าซ้ายให้เรา ใช้อนาล็อกพร้อมกับ dash มาทางด้านขวาของ ตัวนั้นทุกครั้งนะทุกคนนะอย่างเช่นคูโบะถนัดซ้ายใช่ไหมเราก็จะแบบ ใช้สกิลออกมาด้านขวามือของเขาทุกครั้งนะก็จะกดแบบอนาล็อกพร้อมกับ dash พร้อมกันนะมาทางเท้าที่ไม่ถนัดก็จะได้แบบนี้เลยนะทุกคนนะดู ปึ๊บแบบนี้นะถ้าเรา หมุนขึ้นไปด้านถนัดตัวเองมันจะเป็นการสับขาหลอกมากกว่านะทุกคนนะมันจะไม่ใช่เป็น Cut Behind and Turn แบบนี้นะดูปึ๊บเห็นไหมถ้าเรา ถ้าเราเลื่อนไปทางไหนก็ตามนะก็แค่ให้เราทำสกิลนั้นออกมาข้างที่ไม่ถนัดทุกครั้งนะมันจะทำเป็นสกิล Cut Behind and Turn นะดูอย่างเช่นตัวนี้นะถ้าเราถนัดขวาแล้วเราล็อกมาด้านขวามันก็จะเป็นสกิลอื่นเลยนะทุกคนนะแต่ถ้าเอโต้ของเราถนัดขวาเราก็ต้องไปด้านซ้ายมือแบบนี้นะปึ๊บแบบนี้นะทุกคนหันหน้าไปทางไหนแล้วก็ให้เรากดแบบนั้นเลย หันหน้าไปทางไหนปุ๊บให้เรากด ออกมาข้างที่ไม่ถนัดทุกครั้งแบบนี้เลยนะดูปุ๊บแบบนี้เลย ก็น่าจะไม่งงกันนะทุกคนนะก็คือถ้าตัวไหนถนัดเท้าขวาเราก็แบบ ใช้สกิลมาด้านซ้ายมือของเขานะถ้าตัวไหนถนัดเท้าซ้ายที่มีสกิลก็ให้เรา ปัดมาด้านขวานะมันจะเป็นสกิลนั้นนะทุกคนนะ ห้ามแบบถนัดเท้าซ้ายแล้วก็ ทำสกิลไปด้านซ้ายมือมันจะไม่เป็นสกิล Cut Behind and Turn นะก็จะประมาณนี้เลยดู ถ้าเราเลื่อนขึ้นข้างบนปุ๊บแล้วก็ตัดออกข้างที่ไม่ถนัดแบบนี้นะ เราจะหันหน้าไปด้านไหนก็ตามนะ ขอแค่ให้เรากดแบบไปทางที่เขาไม่ถนัดนะทุกคน มันก็จะเป็นการใช้สกิล Cut Behind and Turn นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ถ้ายังงงๆอยู่ก็ลองเข้าไปฝึกซ้อมแล้วก็เอาตัวที่มีสกิลนี้ไปลองใช้ดูได้นะ ทั้งตัวที่ไม่ถนัดเท้าซ้ายหรือตัวที่ไม่ถนัดเท้าขวานะก็ลองเอาไปแบบใช้กันดูนะทุกคนนะ ทุกคนก็จะจับทางกันได้เองนะผมก็จะมาสอนประมาณนี้เลยนะ คลิปนี้นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Avanza con